ความจริงแล้วเนี่ยการโชว์วิสัยทัศน์มันต้องเชิญนายกแพทองธารชินวัตรไปโชว์นะการเชิญคุณทักษิณไปมันก็ตบหน้านายกอ่ะ เพราะทุกวันนี้คนก็มองว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารหลายๆคนก็มองว่า อ่อนด้อยอ่อนหัดประสบการณ์ในการบริหารชาติบ้านเมือง เขาก็มองว่าแพทองธารเนี่ยอ่อนด้อยอ่อนอ่อนสติปัญญาในการบริหารชาติบ้านเมืองไม่มีภาวะผู้นำไม่มีความรู้ในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติ นะทุกเรื่องไม่สามารถจะแสดงวิสัยทัศน์ได้ เราตั้งแต่มีแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายกผมยังไม่เคยเห็นก็แสดงวิสัยทัศน์อะไรเลยวิสัยทัศน์ด้านเศรษฐกิจ วิสัยทัศน์ด้านยาเสพติดวิสัยทัศน์ด้านเอ่ออะไรต่างๆมันไม่เห็นแสดงวิสัยทัศน์คนก็เลยมองว่าอ่อนด้อยปัญญาอ่อนอ่อนประสบการณ์ในการบริหารประเทศหรือเปล่าเพราะวันๆก็มีแต่พ่อ วิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแจกเงินวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการแก้หนี้ครัวเรือนวิสัยทัศน์ด้านต่างประเทศวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องภาษี วิสัยทัศน์ทุกเรื่อง มีแต่พ่อ เพราะนั้นการที่คุณทวีสอดส่องเนี่ยปปสเชิญจัดเวทีให้ทักษิณไปพูดเนี่ยมันคือการตบหน้าผู้นำประเทศของเรา นะครับเพราะว่าเท่ากับว่าเอ๊ะนายกเรานี่มันยังไงมันไม่มีสติปัญญาพอที่จะ มาแสดงวิสัยทัศน์เรื่องปราบยาเสพติดยังไง หรือว่าเขาไม่ได้มีความรู้ความสามารถในการเป็นนายกคนก็เลยมองอย่างนี้ถ้าถือว่าอ่านคอมเมนต์อยู่นะ เออนะครับอืม เมื่อวานนี้คุณทักษิณก็ขึ้นเวทีแล้วพูดทำนองว่าแพทย์แพทยสภาบางคน มีพฤติกรรมไร้จริยธรรม ด่าทักษิณในกลุ่มไลน์และแพทย์แล้วก็กรรมการแพทยสภาอีกคนนึงก็บอกว่า yes ใช่ นะครับก็คือด่าด่าทักษิณเสร็จแล้วก็อีกคนนึงหมออีกคนก็บอกว่า yes นะครับนะ คือ เราก็ไม่รู้เรื่องจริงเรื่องเท็จอะไรหลายๆคนก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นใครที่เคยเล่นงานคุณทักษิณคุณทักษิณก็จะแก้แค้นและก็คิดบัญชีทั้งหมด นะครับ นะหลายๆคนก็บอกนะครับว่า คำตัดสินจะลงโทษหมอ นะในคดีที่รักษาคุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นหมอ ราชทัณฑ์หมอ โรงพยาบาลตำรวจไม่มีผลต่อคดีคุณทักษิณ นะมีพวกทนายเสื้อแดงมีอะไรต่างๆเนี่ยออกมาพูดบอกเฮ้ยแพทยสภาเขาตัดสินลงโทษหมอที่รักษาคุณทักษิณและก็ลงโทษหมอราชทัณฑ์ที่ส่งตัวไม่มีผลต่อคดีคุณทักษิณ นะครับมีนักกฎหมายพูดแบบนี้นะผมอยากจะกราบเรียนว่าคนที่เป็นนักกฎหมายพูดแบบนี้ ก็คือเป็นนักกฎหมายก็ที่เป็นพรรคพวกของคุณทักษิณ นะครับที่เป็นพรรคพวกของคุณทักษิณนะเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง นะครับ คำตัดสินของแพทยสภาว่าหมอนะที่ส่งตัวจากเรือนจำไปยังโรงพยาบาลตำรวจและหมอตำรวจสองคนที่ แสดงความคิดเห็น นะหรือออกใบรับรองแพทย์เป็นเท็จมีผลต่อคดีคุณทักษิณมีโอกาส ที่ศาลฎีกาจะเอาเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่ง ประกอบกับ พยานหลักฐานอื่นและอาจจะสั่งให้ทักษิณกลับไปนอนคุกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักกฎหมายทนายความสายเสื้อแดงเนี่ยที่ไปออกบอกโอ้ย คำตัดสินแพทยสภาไม่มีผลหรอกทำไมมีผลจะออกมาแหกปากโวยวายกันทำไมบรรดาทนายเสื้อแดงทั้งหลาย มีผล นะคำตัดสินแพทยสภาเนี่ยทำเอาทำเอาคุณทักษิณหงุดหงุดหงิดเลย ทำเอาคุณทักษิณหงุดหงิดเลยทำให้คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย สภานายกพิเศษเนี่ยที่จะต้องลงโทษหมอสามคนเนี่ย นะเครียด นะเครียดเลยเพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้น ในการที่จะพาทักษิณกลับคุก อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาตามหลักกฎหมายนะเพราะฉะนั้นบรรดาทนายเสื้อแดงนักกฎหมายเสื้อแดงที่ออกทีวีบอกมันไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง เนี่ยคือการบิดเบือนสิ่งที่เราเรียนมาบางคนการศึกษาสูงๆนะ นะผมไม่ได้บอกว่าใครนะเดินสายออกทีวีบอกโอ้ยแพทยสภาเขาตัดสินเรื่องจริยธรรม หมอ ที่แสดงความคิดเห็นเป็นเท็จ ออกใบรับรองแพทย์เท็จส่งตัวอะไรต่างๆไม่เหมาะสมเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับทักษิณมันเป็นคนละคนกันนั่นมันหมอนี่มันทักษิณคือการพูดลักษณะแบบนี้คือการบิดเบือนในสิ่งที่เราเรียนมา เป็นการบิดเบือนเป็นการให้ความเห็นเพื่อช่วยเหลือคุณทักษิณแบบเนี้ยผมก็เป็นการบิดเบือนนะพระบิดานักกฎหมายบอกว่าการแสดงความคิดเห็นก็ตรงไปตรงมาอย่างผมไม่ตรงไปตรงมากินปลาไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรแล้วครับถึงเวลาตายก็ต้องตาย นะคนเรานะครับต้องดูแลตรวจสุขภาพกันบ้างบางคนไม่เคยตรวจสุขภาพสุขภาพกันเลย ตรวจกันบ้างนะฮะ อย่างผมก็ตรวจกันบ่อยอะนะเอ่อนะครับเนื่องจากเราก็ มีปัญหาของเราบ้างเราก็ต้องตรวจกันนะครับนะเรื่องสุขภาพก็ต้องตรวจ นะมาตรวจสุขภาพกันบ้างไหม ดูแลฟันเฟินอะไรผมก็ดูนะฟันก็ไม่ค่อยดีนะ นะครับนะแต่ก็ต้องคอยดูนะครับฟันก็ต้องขูดหินปูนก็ปีละสองครั้งหกเดือนครั้งสุขภาพร่างกายก็ต้องดู นะใครเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรเอ่ออะไรต่างๆก็ต้องดูเส้นเลือดในสมองเสมอจะตรงจะแตกดูด้วยนะครับ นะครับเราจะไปคาดไปหวังอะไรกับใครก็คงจะไม่ได้ เอฟ ซี พี่เดตลอดกาลขอบคุณครับ อืม จตุพรพรหมพันธ์จับมือกับสนธิลิ้มอืมนะครับเตรียมโค่นทักษิณนะครับอืมนะครับก็ เอาตรงๆเลย จตุพรกับอ่าสนธิจับมือกันก็คือไม่มีอะไรก็คือลงถนน นะครับงานถนัดของคุณสนธิก็คืองานลงถนนกับคุณจตุพรก็ทั้งคู่นะฮะ นะ จานกล้องไม่ชัดแล้วจะให้ทำไงดีครับ ทำไม่เป็นฮะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำอย่างไร นะครับอืม อืม ฮัลโหล
อาจารย์อะไรอาจารย์คะ TikTok TikTok นั่นเป็นจะเอฟเฟกต์หรือเป็นจะโทรศัพท์คะ
อ่าอ่ามันเนี่ยเราทำไงล่ะแก้ไง
อาจารย์ปัดปัดปัดเหมือนที่หนูเคยบอกค่ะอาจารย์
ก็ปัดแล้วเนี่ย
หน้าจออาจารย์ปัด
ปัดแล้วมันก็
ปัดซ้ายปัดขวา
อ่าก็เหมือนเดิมทำไม แล้วทำไง
เริ่มนะคะ
ฮะเออ ทำไง
มีคำว่านะอาจารย์มีคำว่าเอฟเฟกต์ไหมตรงตั้งค่า
ตั้งค่าเอฟเฟกต์ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ อ่า มันอยู่อยู่ข้างล่างเหรอหรือไง
ข้างล่างอาจารย์ข้างล่างเห็นไหม
เหรอเอฟเฟกต์ เอ่อ
อาจารย์ลองจิ้มจิ้มดูจิ้มจิ้มเลือกดูว่าอันไหน
เอ่อ อืม
แต่ลองจิ้มจิ้มเลือก
เอฟเฟกต์มันมีผู้จัดแล้วก็อะไรอะแขกรับเชิญร้านค้าบริการแชร์เพิ่มเติมไปด้วย เอ่อเอฟเฟกต์แล้วมันไม่มีเลยว่ะฮะแล้วไงวะ
หรอ
อืมอืม
อาจารย์ปัดซ้ายปัดขวาก็ไม่ได้นะคะปกติปัดซ้ายปัดขวาได้นะ
เออเนี่ยก็ปัดแล้วเนี่ยมันไม่เป็นเลยมันก็ทำอะไรไม่ได้ เออ
ปัดตรงหน้าตัวเองอาจารย์
เอฟเฟกต์มันอยู่ไหนหรือออกก่อน
ออกก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์ออกก่อนแล้วก็ปัดตามที่ผมเคยบอกค่ะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้แสงแสงมันไม่ได้เลย
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะเอาใหม่นะ อืม
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี รอสักแป๊บนะครับเออมันขึ้นมาแล้ว แล้วมีคำว่าอะไรเต็มไปหมดเลยคราวนี้ดูดูคำว่าอะไรเนี่ย มันมีพลิกมีแต่งสวยมีเอฟเฟกต์
อ่า ใช่เอฟเฟกต์อาจารย์กดเอฟเฟกต์แล้วอาจารย์จิ้มทีละเอฟเฟกต์ว่าอันไหนที่แสงมันโอเคอาจารย์ลองจิ้มเลือกดูเพราะหนูไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่าอาจารย์ลองจิ้มเลย
อืม อืม จิ้มจิ้มไปที่ไหนอ่ะ
ว่าว่าไหน จิ้มตัวอ่าจะอ่าอาจารย์มีคำว่าเอฟเฟกต์แล้วใช่ไหมคะ
เออ
อาจารย์จิ้ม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 เอฟเฟกต์แต่ละอันนะคะอาจารย์ที่มันเป็นขึ้นรูปหน้าคนอะไรเงี้ยอาจารย์ลองดู
เหรอ เออ อืม
ใช่เอาเอาอ่า
มันเป็นตัวการ์ตูนอะไร
พออาจารย์ไปจิ้มเข้าไปปุ๊บพออาจารย์จิ้มไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าติดแฮชแท็กฮอตกับความงามถูกไหมคะเอฟเฟกต์ที่อาจารย์
เออ อ่ะแล้วเอาไหน
อ่าอาจารย์ต้องกดคำว่าความงาม
เอาความงามนะเอาโอเคแล้วไง
อ่า อ่า อ่าแล้วอาจารย์ก็ลองจิ้มอันแรกเลยก็ได้อ่ะลองดูสิ
เป็นรูปเป็นรูปคนนะ
ใช่ใช่จิ้มเลยค่ะจิ้มจิ้มปุ๊บหน้าอาจารย์สว่างขึ้นไหม
อ่าโอเค อ่าโอเคอันนี้น่าจะพอได้แล้วมั้งอ่าลองดูนะ
อ่ะอ่ะลองดูค่ะ
เออลองดูนะครับ อืม
ค่ะ
นะครับ อืมถ้ามันยังไม่ดีทำไงต่อ
ไลฟ์ไปก่อนค่ะถ้างั้น
เออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวดูหาคนตั้งค่า
อืมไม่เป็นไรนะครับทนทนดูนะครับทนไม่ได้ก็ไม่ต้องดูนะครับไม่เป็นไรนะครับว่ากันไป ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วกันเราก็แก่แล้วนะ อ่ะจะไปเสียเวลาแล้วแพลตฟอร์มไหนดูไม่ได้ก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็เอาไปพูดถึงเรื่องคุณจตุพรกับคุณสนธิ เขามารวมตัวกันก็ไม่มีอะไรก็ลงถนนแค่นั้นแหละ นะครับลงถนนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เรียกร้องอะไรประชาธิปไตยขับไล่รัฐบาลเหมือนเดิม แค่นั้นไม่มีอะไร นะครับสักพักเดี๋ยวทหารก็มาปฏิวัติแล้วจุดจบก็แค่นั้นนะไม่มีอะไร ใครที่สามารถเดินขบวนสำเร็จมันก็ได้รับบำเหน็จบำนาญเดี๋ยวก็ได้มีตำแหน่งตำแหน่งอะไรต่างๆในรัฐบาลก็แค่นั้นนะครับ บ้านเมืองเราไม่มีอะไรซับซ้อนก็เรียนให้ฟังกันแค่นี้นะครับ นะครับพูดกันสั้นๆนะครับนะนะฮะใครดูทั้งแพลตฟอร์มไหนดูรำคาญก็ไม่ต้องดูนะครับไม่มีอะไรนะฮะ นะครับเพราะผมก็ทำไม่เป็นไม่รู้จะปรับจะแสงจะอะไรไงนะเพราะว่าแก่แล้วแล้วก็โง่ด้วยนะครับ อ่ะผ่านไปเรื่องคุณจตุพรต่อไปก็เรื่องอะไรใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมาครับ เรื่องคุณทักษิณตอนนี้ก็ไป ออกตัวไปบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด นะครับที่ผ่านมาก็คุณทักษิณก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการสั่งฆ่าตัดตอนซึ่งคุณทักษิณก็ปฏิเสธ นะครับว่าไม่ไม่เป็นความจริงนะฮะที่ผ่านมาการปราบปรามยาเสพติดสมัยคุณทักษิณก็มีพวกพ่อค้ายา โดนวิสามัญกันไปเยอะ นะเป็นหลักพันศพ นะ นะวลีเด็ดถ้าจำไม่ผิดหรืออะไรนะไม่เข้าคุกก็เข้าวัดอะไรทำนองนั้น